สวัสดีครับทุกคน เช้าวันเสาร์ อากาศดีมากเลยครับ ไม่ค่อยร้อน กากกาแฟหมักครับ ได้มา2กระสอบ หลังจากผ่านไป10วัน ราขาวขึ้นเต็มเลยครับ ก็น่าจะโอเคนะ เพราะราขาวนี่เป็นสัญญาณที่ดี ทั้ง2กระสอบเลย ยังอุ่นๆอยู่เลยครับ ข้างล่างยังอุ่นๆเลยนี่ทั้งกระสอบเลย โอ้โห ราขาวขึ้นเยอะมากเลยครับ เขาว่าดีนะ ก็ต้องลองดู ส่วนผสมก็มี กากกาแฟ3ส่วน แกบ2ส่วน แล้วก็ลำละเอียด1ส่วน กากน้ำตาล ผสมน้ำหมักชีวภาพ สูตรของท่านอาจารย์ธงชนะครับ น้ำหมักปลาผสมกันแล้วก็ หมักให้ได้ความชื้นพอสมควร ผ่านไป10วัน ยังอุ่นๆอยู่เลย มันต้องลองใช้ก่อนแล้วก็จะได้บอกได้ว่าดีขนาดไหน ตอนนี้ก็กำลัง เพาะต้นกล้า มีถั่วฝักยาว กวางตุ้ง การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับทุกคน ต้องเรียนรู้ไป เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป หนาวก็ไม่หนาว ฝนไม่รู้จะหมดหรือยัง วันนี้วันเสาร์ที่3 เดือน 12 พ.ศ. 65 เวลาประมาณ น่าจะ 9 นาฬิกา ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ